คือตอนนี้พี่โฟต้กรุ๊ปเสร็จแล้วแต่ว่าก็ต้องอยู่รอไฮไลทอ่ะไม่รู้จะได้ออกจากที่นี่สามทุ่มหรือสี่ทุ่มหรือเปล่าอ่ะเล่าตัวัะรนีร One, two, three. Thank you. หมดแล้วนะคะ r i แ b สีส้มอยู่บนเวทีหมดแล้วนะคะท่านใดที่ยังมีร r สแบนสีส้มตกค้างนะคะสามารถขึ้นมาบนเวทีได้เลยนะคะ w r ี s t b <c> a <oughs> n d สีส้มค่ะ橘色的手环是都在台上的橘色的手环如果你有橘色的手环的话请马上到这里来的谢谢 All right this is your final call for orange wristband orange wristband if you still have orange wristband we d Alright b r i s m a n You h a v อ to come up t เ the stage now. This is ร h e final c า l l 最后的แล橘色的手橘色的，最的了，谢谢บต่อจากริ i s b a n สีส้มนะครับจะเป็นริ i s b a สีน้ำเงินนะครับร r i s b a สีน้ำเงินนะครับซึ่งก็จะได้ถ่ายภาพนะครับ2ต่อ12น,นะครับ2ต่อ12ครับขอบคุณครับทีานะเป็ส สมย,ยู่ไลด์โดนจอของแพ้เยไห <Thank you. S 1> ลดโดนจอก็หล่อโดนใจสิสก,กายชอบใช้หน้าที่ในทางมีชอบนะลงเงินกัรับพี่หนึสองส thank you นานนี้ก็รู้ว่าเขาหลอกลอก่อมาหยอกขับให้เขาอีก <laughs> ใจเรามันเหลวไันนี้ thank you นากังี e t a n k you าเป็นไม่ได้ยินนะเปล่า จะไม่กอนเพื่อมิตรภาพกันหน่อยได้เหรองวนทำงานต่อไปงวดนะคบ 你好。 สกายนานนี้นะคะไม่มีใครเลยขอตรวจสอบความเรียบร้อยหน่อยสิ Please fill up now, King Risban. Burn Hong Sơ da Shobana, sing Hai Do Isia, burn chia sẻ. i um. ขอภัยนะฮะนี่แปนสีชมพูนะครับสองต่อสอนะฮะอ,อยู่บนเวทีหมดแล้วนะครับ1,2,3ท่านใดยังมีริสแบนสีชมพูนะครับย้ำนะฮะร,ริสแบนสีชมพูอยู่นะครับต้องขึ้นมาบนเวทีได้แล้วนะครับ <S <S This is the final call for Pink w r i s b a n d Pink r i s b a n d If you still got Pink w r i s t b a n d with you, you have to come up to the 2> 1, 2, stage right 2> 1, 2, now. Thank you. 现在呢，粉红色的手环都是在台上的，粉红色的手环呢都是在台上的。如果你有粉红色的手环的话，请马上到这里来的，请马上到这里来的。最后的机会了，粉红色的手环，谢谢。下一个组人就是银色手环的，银色的手环。如果你有银色的手环的话，请排队一下，谢谢。 ทั้นไดนะครับยังมีริสแบนสีชมพูนะครับยังครับริสแบนสีชมพูนะครับิงริสแบนนะครับคิงริสแบนนะครับก็ขึ้นมาบนเวทีได้แล้วนะครับตอนนี้ใกล้ที่จะหมดแล้วนะครับสำหรับริสแบนสีชมพูครับเปิดเสือมาเนาะเปิดหงเสือหาอยบเปิดหงเสือหมา่ 请马上到这里来的，请上台。因为粉红色的手环呢，都是在台上的。如果有粉红色的手环的话，请马上到这里来，谢谢。嗯 ต่อไปนะคะเป็นการถ่ายภาพนะคะวิแซนซีเงินนะคะถ่ายภาพ2องตอนหนึ่ง 2> 1, 2, ถ่ายภาพ2องตอนหนึ่งนะคะวิแซนซีเงินนะคะขอบคุณค่ะ